ครับเป็นไงครับนี่
สวัสดีครับ กำลังจะเอาผลไม้ไปให้พลายสมคิดครับ ไม่ได้เพื่อไปรู้แต่เลย นี่ครับ เอาผลไม้ไปให้พลายสมคิดครับของแม่ FC ฝากมา แล้วก็จะเอา ต้นสับปะรดไปส่งแกด้วยครับ ว่าคนเกเนาะจะให้เกมาเอามันก็ลำบากเลยนะก็เลยเอาไปส่งเก ตามไปดูที่สับปะรดนะครับ จะไปขึ้นต้นสับปะรดต่อครับ ครับ เอา ลง ครับ ตามไปที่บ้านแกด้วยกัน เดี๋ยวดับเครื่องรถกันครับ ไปลงเนี่ย รถนี่ก็ขับมาเมื่อกี้ก็ไม่รู้ดังอะไรนะครับง่างง่างง่างง่าอยู่ครับยังดังมากเลยที่ล้อหน้าข้างขวานะครับ ต้องเอาไปปรึกษาช่างดูตอนนี้เราเอา อาหารไปให้ช้างนะครับพลายสมคิดครับไปฝากเกกันครับ สับปะรดสวยครับของพัทยาจะสวยกว่าของชัยภูมิ ของชัยภูมิไม่ค่อยสวย เก็บไว้ได้หลายวันเขาว่าต้นมันยังเขียวอยู่ ถ้าเป็นของชัยภูมิมันจะเหี่ยวเร็วจะแห้ง อันนี้ต้นยังเขียวอยู่ครับเนี่ย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ เป็นกำลังใจช่วยเติมคะแนนให้กับ ช่องทีมงานช้างป่าของเรานะครับ จนได้ สับปะรดมา1 คันรถ10 ล้อครับ ทีมงานก็ไม่คิดว่า จะสามารถหาเงินมา หาคะแนนมาซื้อสับปะรดได้นะครับเพราะว่า ก็เป็นช่องเล็กๆครับเนาะไม่รู้ว่าจะ หาช่องทางไหนช่วยทางตกงานได้ ก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่าน ที่ช่วยมานะครับช่วยเติมคะแนนให้ กินดีครับนี่ช้างกินดีมากเลย เห็นไหมครับ เหยียบก่อน ถ้าไม่เหยียบเดี๋ยวไปหมด เดี๋ยวเต็มรถ คิดถึงช้างคิดถึงป่า คิดถึงช้างครับคิดถึงป่าครับ ทีมงานช้างป่า นี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเด้อสับปะรดเนี่ย ดีนะครับไม่ค่อยมีหนาม น้ำเยอะบาดมือ ให้ตาแกมาเอาแกก็ลำบากแกคนเดียวนะครับเนาะแก70 กว่าปีแล้วครับ ก็ต้องเอาไปส่งแก เรายังไม่รุ่นอยู่พอมีแรงก็ไปช่วยกันไป เอาบุญเอากุศลด้วยกันไป74 75แล้วครับตา ปานสมคิด75 ปีแล้วครับ โอ้เสร็จนี้แล้ว นี่ก็ได้คุณใจใจตาหวานจะมาช่วยขึ้นนะครับเนี่ย นี่สับปะรด เดินหนีกล้องแล้วครับ เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย ต้นหนึ่งตั้งหลายกิโลนะครับนี่ ต้นหนึ่งเนี่ย หมดไปนี่ หมดโบหมดโบ เต็มแล้วครับผมเต็มแล้ว วันนี้ก็มาถึงบ้านคุณตานะครับคุณตาสวัสดีครับ ผลไม้ของคุณแม่ FC ฝากมาให้ครับผม
วางไว้นั่นห้อง
แล้วก็เอาต้นสับปะรดมาส่งด้วยครับ
ก็
โชคดีครับมาเจอช่วงคุณตากำลังอาบน้ำให้พลายสมคิดพอดีเลยครับ คุณตานี่ก็อายุ70กว่าปีแล้วครับเนาะ ก็ยังเลี้ยงช้างอย่างแข็งแรงครับยังแข็งแรงอยู่70กว่าแล้วครับยังแข็งแรงอยู่เลย ช่วยลงขับรถให้คุณตาก่อนครับ
เอ้ยเลยแก นั่นต้องมาเสียงไว้เลยเว้ย
จากบ้านของทีมงานช้างป่าของควานพงมาหาบ้านของคุณตาพลายสมคิดก็ ไม่ไกลนะครับ ประมาณ 300-400 เมตรนี่แหละครับ ก็อยู่ละแวกเดียวกันนี่แหละครับ พอดีมาโชคดีมาเจอคุณตากำลังอาบน้ำให้ช้างพอดีเลย คุณตาก็กำลังอาบน้ำให้ช้างครับตอนนี้กำลังเอาจากป่าเข้ามา ผูกที่บ้านครับ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่ ช่วยเติมคะแนนช่วยฝากผลไม้มาให้กับพลายสมคิดนะครับ ขอบคุณแทนคุณตาด้วยนะครับผม ขอให้พ่อแม่ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ท่านสมดังใจปรารถนานะครับผม ร่ำรวยเงินทองครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปี64ครับ
เราด้วย
ช่วยช้างถึงช้างครับผมช่วยช้างถึงช้างครับ
เราด้วยไหนชอบแคลม เพื่อชอบแคลมเลย
ช่วยช้างถึงช้างครับตอนนี้ก็ตาก็อาบน้ำให้เสร็จแล้ว เอาผลไม้ให้กินเอาผลไม้ให้กินก่อนเลยครับตอนนี้ก็ตาเอาผลไม้ให้พลายสมคิดนะครับตอนนี้ มีสับปะรดมีแตงโม มีแตงกวามีมันแก้วมีกล้วยนะครับมีหลายอย่างนะครับ อ๋อ กินดีครับกินดี
เยอะ
คุณตาไปตัดหญ้ามาจากไหนนี่
ที่ ไล่
เหลือเยอะไหมหญ้าคุณตาเหลือเยอะไหมครับ
ดูอยู่ยังไม่ถึงงานหรอก
โอ้ยังไม่ถึงงานตอนนี้หญ้าก็เริ่มตายหมดแล้วนะครับเนาะ
มันแห้งแล้ว
มันแห้ง
เยอะเดี๋ยวใหม่
มันแห้งนะครับตอนนี้ก็หญ้าตายหมดแล้ว สำหรับคุณตาเองก็อายุ70 กว่าปีแล้วครับยังไม่ อำลาวงการยังไม่แขวนนวมครับยังสู้ไหวตาบอกว่ายังสู้ไหว
โอ้คนดูไปแล้วใครจะดูแลให้เนาะ
สู้ไหวแขวนนวมแล้วมีใครช่วยดูแลช้างครับ
โอ้โห
แขวนนวมเรียบร้อยแล้วไม่มีใครช่วยดูแลช้างคุณตาก็เป็นห่วงช้างรักช้างครับ สู้อยู่ด้วยกันไปก่อนตราบใดยังสู้ได้เนาะตาเนาะยังมีแรงเนาะ ยังมีแรงสู้ก็สู้ด้วยกันไปก่อนคุณตาบอก ยังมีแรงสู้ก็สู้ด้วยกันไปก่อนครับ
ตั้งแต่อายุ10 ปีมาก็ มันก็เคยมีมางี้เนาะ
โอ้ ใจรักใจรักเขาเรียกใจรักครับ คนรักช้างของแท้ใจรัก
อันนี้ก็60 70แล้ว
70 กว่าปีแล้วครับตอนนี้ โอ้70 กว่าปียังแข็งแรงไม่ปวดหัวเข่าไม่อะไรเลยนะครับเนี่ย
ยังเลย
ยังไม่ปวดหัวเข่ายังเตะ
ปีบยังดังอยู่
ปี๊บยังดังอยู่ <laughs> ยังเตะปี๊บดังเลยตาบอกยังเตะปี๊บดังอยู่นะครับ
ปีบดังอยู่
ต้องขอขอบคุณพ่อแม่ FC นะครับคุณตาคุณตาให้พรพ่อแม่ FC ด้วยครับคุณตา
ไม่รู้จะให้พรยังไงดี
<laughs> ขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ท่านสมดังใจปรารถนานะครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับผม ขอให้ร่ำร่ำรวยๆครับผมผมก็ได้นำผลไม้ที่พ่อแม่ FC ฝาก ช่วยเติมคะแนนมาให้พลายสมคิดแล้วนะครับ พร้อมกับต้นสับปะรดที่ทางทีมงานได้ รับไอ้คะแนนจากพ่อแม่ FC ทุกท่านแล้วก็เก็บรวบรวมสะสมมาซื้อต้นสับปะรด1คันรถ10ล้อเพื่อมาแจกจ่ายให้กับช้างตกงานของทีมงานช้างป่ารวมทั้งช้างที่ มีไออยู่ในโครงการเหมือนกันนะครับเพราะว่าต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันเราก็ ยามมีแล้วก็แบ่งปันนะครับที่เขาที่เราจะช่วยกันไปครับ แล้วก็มีช้างที่อายุเยอะช้างแก่ช้างชราแล้วก็แจกกันนะครับ พอดีเลยวันนี้ดวงดีครับมาเจอคุณตา นึกว่าจะไม่เจอแล้ว นึกว่าจะไม่เจอคุณตานะครับ ฝั่งนู้นก็น้องกำลังช่วยลงสับปะรดนะครับช่วยลงให้
ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้ว
ครับผม พอดี ขับรถมาก็ไม่รู้อะไรดังที่ล้อหน้านะครับดังเสียงดังมากงัดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะนำรถไปที่ ให้ช่างก็ดูให้ล้อหน้าข้างขวา ถ้ายังไงเดี๋ยว จะไม่มีอะไรเข็นหญ้าให้ช้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องอดอาหารกลัวน้องอดอาหารครับ ก็ต้อง เอาเข้าบำรุงรักษาพรุ่งนี้นะครับ
แล้วสิดูนะเดลอย
พอดี ต้นสับปะรดที่ พ่อแม่ FC ช่วยเติมคะแนนมากับ ให้น้องช้างของเราครับก็เลยได้มีคะแนนมาซื้อต้นสับปะรดมาแจกครับเราก็ไม่คิดว่าจะได้ต้นสับปะรดเป็นคัน10 ล้อมาแจกให้กับน้องช้างทุกเชือกนะครับเพราะว่า ทุกเชือกของทีมงานช้างป่านะครับก็เพราะว่าเราเป็นช่องเล็กๆที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับแต่เราสามารถทำได้ขนาดนี้แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วครับเราประสบความสำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วครับต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ